ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือแฟนคลับทุกคนค่ะที่ช่วยสนับสนุนออมในทุกๆด้านเลย ก็คือไม่มีพวกเขาเราก็คงไม่มั่นใจในการทำอะไรหลาย ๆ อย่างขนาดนี้ค่ะ ขอบคุณที่ทำให้ เรามั่นใจในการทำสิ่งหลาย ๆ อย่างมากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านค่ะที่ให้โอกาสออมในการทำงานนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่จ๋า ขอบคุณพี่จ๋าที่เลือกออมให้เป็นรีรี่นะคะ ดีใจมาก ตอนนั้นไม่ยอมตัดผมสั้นพี่จ๋าก็ยังให้เล่น <laughs> ขอบคุณจริงๆค่ะ เป็นบทบาทที่ทำให้ออมมีคนรู้จักมากขึ้นเยอะมากๆเลย ก็ขอบคุณจริงๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนค่ะ แล้วก็ติดตามผลงานต่อๆไปของออมด้วยนะคะ เพียงเธอทางช่อง 3 กด 33 ค่ะ